สวัสดีค่ะนักเรียนครูติ๋วเองนะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้ในไลฟ์สดนะคะ วันนี้ครูมาในชุดนี้ เพราะอะไร เพราะโรงเรียนเปิดเทอมแล้วนะคะ แต่ว่านักเรียนม.ต้นยังไม่ได้มาโรงเรียนนะคะ มีแต่ครูที่มาทำงานก่อน แล้วก็เป็นเด็กอนุบาลกับเด็กประถมที่มาโรงเรียนนะคะ เด็กม.ต้นเราเป็นเด็กโตแล้วถือว่ามีความสามารถในการเรียนออนไลน์ได้นะคะ ดังนั้นแล้วหนูก็คืออยู่เรียนออนไลน์ไปก่อนนะ เพราะว่าช่วงนี้โรคโควิดยังไม่สงบดีนะ โอเค วันนี้ครูมาในชุดนี้เป็นไง คิดถึงโรงเรียนไหมคะ คิดถึงเนอะ คิดถึงคุณครูไหมคะ คิดถึงเนอะวันนี้ครูผมสั้นนะ ผมสั้น เพราะครูบอกว่าไงคะ เปิดเทอมก็ต้องทำผมเผ้าให้เรียบร้อย ครูก็เลยตัดผมเป็นทรงเดียวกับนักเรียนเลย ทรงนี้นะ มีมง ครูมีมงมาด้วย วันนี้ครูมีมงมานะ เพิ่งได้รับตำแหน่งมาเมื่อคืนนี้เองนะคะ ตำแหน่งนางงามประจำเทศบาล4นะลูก เอามา จริงๆวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมเนี่ย ถ้าเอาจริงๆเลยครูสอนไป หมดแล้วนะคะ สอนเนื้อหาให้นักเรียนรู้ไปหมดแล้วว่ามันจะต้องทำอะไรบ้าง นักเรียนจะต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะ พอมาเป็นสอนออนไลน์ปุ๊บครูเลยเหมือนพูดเร็วอ่ะ มันไม่ได้มีการโต้ตอบกับนักเรียนกลับ ดังนั้นทำให้เนื้อหาของครูมันเลยไปเร็ว พอไปเร็วปุ๊บตอนนี้เดี๋ยวครูจะมา ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ หนูอย่าเพิ่งเบื่อกัน เพราะว่ายังไงหนูก็ต้องสอบ ถูกต้องไหม หนูอย่าเพิ่งเบื่อกัน หนูต้องจำถือว่า เป็นอะไรนะ ถือว่าเป็นเรื่องดีของเรา ทำให้เราสามารถทบทวนได้หลายๆรอบหลายๆครั้งนะคะ อ้าวมา จำได้ไหมครูเคย ตั้งแต่ต้นครูสอนอะไรไปบ้าง อ๋อจำไม่ได้แล้วครูหนูลืม อ้าว วิชานี้คือวิชาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ถูกไหมคะ นี่ครูกำลังทวนให้นะคะ เพื่อเตรียมตัวสอบ ถ้านักเรียนเปิดมา นักเรียนอาจจะต้องสอบเลยก็ได้นะคะ อ้าว ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนกันในเทอมนี้ หมายถึงอะไรจำได้ไหม ใครยังจำได้อยู่บ้างไหมคะ หมายถึงอะไรเอ่ย มันหมายถึงความสามารถและความชำนาญในการคิดนะคะ เพื่อค้นหาความรู้ และก็การแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยอะไรโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เช่น เช่นอะไรบ้าง เก่งมาก การสังเกต การวัด การคำนวณ การจำแนก การสื่อความหมายข้อมูล การลงความเห็นข้อมูลนะ การพยากรณ์ การตั้งสมมุติฐาน การกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการนะ การกำหนดตัวแปร การทดลอง การวิเคราะห์ และการแปลข้อมูล การสรุปข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำด้วย ทั้งหมดที่พูดมามันล้วนแล้วแต่คือทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทั้งนั้น นะคะ ทั้งหมดที่ครูพูดมานี่คือใช่หมดเลยนะ สั้น ผมยุ่งเดี๋ยวตัดผมนิดหน่อย โอเค ทีนี้ถามว่าทำไมเราจะต้องรู้ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ล่ะ ใช่ไหมคะทำไมเราไม่รู้ได้ไหม ไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดนักวิทยาศาสตร์ หรือนักเรียนที่เรียนวิทยาศาสตร์ทุกคนนะคะ จะต้องมีความ แม่นยำและชัดเจนเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ให้ได้มากที่สุด มันมีความสำคัญยังไงสำคัญตรงที่ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นทักษะที่ทำไมคะ รู้ไหม มันแสดงให้เห็นถึงว่า ตัวเราเนี่ยมีกระบวนการคิด มีเหตุ มีผลนะ ตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยทำให้ผู้เรียนเนี่ยหรือผู้ที่ปฏิบัติสามารถเข้าใจในเนื้อหาวิทยาศาสตร์ และก็สามารถเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองไปสู่กระบวนการที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นความสำคัญของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สำคัญไหมสำคัญเพราะอะไรคะ มันช่วยให้ตัวเราเองนี่แหละ มีกระบวนการคิดที่มันมีเหตุ มันมีผล มันถูกต้องแม่นยำ มีขั้นตอนกระบวนการทำให้สามารถพัฒนาตัวเองและก็เรียนรู้ ให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆต่อไปอย่างนี้อีก เห็นไหมคะ จะบอกว่ามันไม่มีความสำคัญไม่ได้ มันมีความสำคัญ ทุกอย่างต้องมีเหตุต้องมีผลหมด ถูกต้องไหม ถูก ทีนี้นี่คือครูกำลังทวนเพื่อเตรียมสอบนะคะ เตรียมสอบ เดี๋ยวได้สอบจริงนะต่อไป ประเภทของทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะ ประเภท มันแบ่งออกเป็นกี่ประเภทล่ะคะ 1หรือ2หรือ3ประเภท ตอบดังๆให้ครูได้ยินหน่อย เก่งมาก มีกี่ประเภทคะ มี3ประเภท โอ้ยไม่ใช่ <laughs> มี2ประเภท เนี่ยนักเรียนทำครูเบอร์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยครูมัวแต่มองมงกุฎอยู่ลูก มองมงกุฎอยู่ผิดเลย มีกี่ประเภท2ประเภท มีอะไรบ้าง มี ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน และก็ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการ2นะไม่ใช่3ครูพูดผิดเมื่อกี้โอเค อ้าวทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานมีกี่ทักษะโอ้พูดประมาณเป็นหมื่นรอบแล้วเนี่ย เก่งมากคนที่ตอบออกมาเยี่ยมเสียงดังมี8ทักษะ เยี่ยมมากนักเรียนจำได้ เก่งที่สุดอ่ะต่อไปทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นบูรณาการมีกี่ทักษะ5ทักษะถามว่าระดับเราเป็นนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นนักเรียนคิดว่าตอนนี้เราควรจะต้องอยู่ในทักษะกระบวนการขั้นไหนคะขั้นพื้นฐานหรือขั้นบูรณาการลองประเมินสิ ถูกต้องค่ะต้องเป็นขั้นบูรณาการใช่เพราะว่าอะไรเพราะเราโตแล้วขั้นพื้นฐานเป็นขั้นสำหรับ ระดับปฐมวัยหรือว่าประถมศึกษาคือการสังเกตคือการวิเคราะห์การคำนวณและแต่ตอนนี้เราเป็นมัธยมต้นและเราต้องมีการนำทักษะขั้นพื้นฐานต่างๆเหล่านั้นที่นักเรียนทำอยู่เป็นประจำเอามาบูรณาการเอามา ประกอบกันทำให้มันเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่มันมีขั้นที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคอ้าวทีนี้ <sighs> ลืมเอาน้ำมากินหิวอ้าวต่อไปนะคะ ทักษะกระบวนการขั้นพื้นฐานที่บอกว่า8ทักษะที่เหมาะกับระดับประถมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ถึงจะเป็นระดับประถมแต่ถึงเราจะเป็นมัธยมเป็นระดับอุดมศึกษาเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วยังไงเราก็ต้องใช้ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐานในทุกๆกระบวนการอยู่แล้วนะคะอ้าวทักษะแรกของขั้นพื้นฐานคือ1การสังเกต มีอะไรบ้างตา หู จมูก ปาก แล้วก็ผิว สัมผัสถูกไหมถูกโอเค อันนี้ครูจะแบบพูดเร็วๆได้นะคะเนอะเพราะเป็นการทบทวนเนอะ2ทักษะกระบวนการวัดถูกไหมวัดซิระยะทางวัดซิขนาด เป็นตัวเลขบอกเป็นตัวเลขใช้เครื่องมือในการวัดเลือกให้มันถูกต้องนี่อันนี้นะคะต่อไป3ทักษะการคำนวณ ก็เอาตัวเลขนั้นมา บวกลบคูณหารคำนวณดูซิทำอะไรได้บ้างได้อะไรบ้างใช้สูตรคณิตศาสตร์เข้าไปแสดงวิธีการคำนวณออกมาให้มันถูกต้องและแม่นยำนี่นะคะ4การจำแนกประเภท ต้องรู้จักแบ่งกลุ่มเรียงลำดับนะคะโดยที่เราจะต้องเลือกใช้เกณฑ์ให้มันถูกต้องด้วยถูกไหม มีการลำดับใช้เกณฑ์ในการเรียงลำดับการแบ่งกลุ่มจัดเกณฑ์ที่มันถูกต้องที่มันเหมาะสมนะคะ ต่อไปเป็นทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลา space กับ space ก็คือ หาที่ว่างของวัตถุที่มันคลองอยู่ที่มันอยู่วัตถุสี่เหลี่ยมวัตถุวงกลมนะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมคางหมูอย่างนี้นะคะส่วนระหว่างความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space และ space กับเวลาก็คือการหาความสัมพันธ์ของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุกับช่วงเวลาที่มันอยู่หรือความสัมพันธ์ของวัตถุที่มันเปลี่ยนไปตามช่วงเวลา นะคะ ต่อไป ทักษะที่6ทักษะการ จัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลอันนี้ก็คือการนำข้อมูลที่เราได้จากเมื่อกี้จากการสังเกตจากการวัดจากการคำนวณจากการจัดกลุ่มการ อะไรก็แล้วแต่เยอะแยะเลยเอามาทำจัดเป็นกระทำเป็นความหมายผ่านรูปแบบการเสนอให้มันดูชัดเจนง่ายขึ้นเช่นทำตารางทำแผนภูมิทำวงจรหรือว่าเขียนบรรยายประมาณอย่างนี้นะคะซึ่งเราสามารถเลือกรูปแบบของการ แสดงของการจัดกระทำข้อมูลได้หลายรูปแบบมากๆแต่ต้องเลือกให้มันเหมาะสมถูกต้องไหม ต่อไปทักษะที่7เป็นทักษะการลงความเห็นข้อมูลนะคะทักษะการลงความเห็นข้อมูลก็หมายถึงว่าเป็นการ เพิ่มความคิดเห็น ของตัวเราเองนี่แหละใส่ลงไปในข้อมูลนั้นๆอีก ซึ่งความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้มันจะต้องมีพื้นฐานจากความถูกต้องจากความรู้จากประสบการณ์ที่เรามีมาตลอดนะคะจะเป็นการใส่ข้อมูลที่มันถูกต้องซึ่งทักษะอันนี้จะทำให้เราสามารถอธิบายหรือสรุปอะไรได้ดียิ่งขึ้นจากข้อมูลที่เรามีอยู่นะคะ ต่อไป 8 ทักษะการพยากรณ์ทักษะการพยากรณ์ ทักษะการพยากรณ์ก็หมายถึง การทำนายการคาดคะเนคำตอบโดยที่ ไม่ทำสุ่มสี่สุ่มห้า ต้องอาศัยอะไร อาศัยข้อมูลต้องอาศัยการสังเกตต้องอาศัยการวิเคราะห์และผ่านกระบวนการแปลความหมายและถึงได้มีการพยากรณ์ออกมาภายใต้กระบวนการและก็ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นะคะ เมื่อกี้ที่พูดไป8ทักษะก็เป็นทักษะขั้นพื้นฐานธรรมดา ธรรมดานะคะพอจะเข้าใจชัดยิ่งขึ้นไหมคะ เข้าใจเนาะโอเคอ้าวต่อไป จัดผมแบบหนึ่งก่อน โอเคต่อไปนะคะ เป็นทักษะขั้นบูรณาการ ทักษะขั้นบูรณาการมันก็คือการที่แบบ ขั้นที่สูงขึ้นมันมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนำเอาทักษะขั้นพื้นฐานต่างๆหลายๆกระบวนการมาร่วมกันในขั้นตอนนั้นนะคะเป็นการแสวงหาความรู้โดยใช้ทักษะกระบวนการขั้นพื้นฐานมาประกอบ มีกี่ทักษะ5ทักษะโอเค 1ทักษะ การตั้งสมมุติฐาน สอนไปเยอะเลยเนอะตั้งสมมติฐานเนอะถ้า จุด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 ดังนั้นจุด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 โอ้ย ทำได้ยัง จำได้ไหมคะ จำได้เพราะสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งพูดไปเองจริงไหมการตั้งสมมติฐานคือการตั้งคำถามหรือคำตอบล่วงหน้าเป็นการตั้งหาคำตอบก่อนการทดลองเราลองตอบเองก่อนเลยว่าถ้าทำมาอย่างเงี้ยผลน่าจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้คือการตั้งสมมติฐาน นะคะจะทำอะไรก็ตามเดาไว้ก่อนเลยว่าผลของการทดลองมันน่าจะออกมาเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมคะโอเค ต่อไปทักษะต่อไป อ้วนขึ้นเลยครูอ้าวต่อไปทักษะที่10นะคะทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการนะคะหมายถึงอะไรเราต้องมีการกำหนดต้องมีการอธิบายความหมายและก็ขอบเขตของคำต่างๆอธิบายเพื่อให้มันที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราจะศึกษาที่เราต้องการจะทดลองเมื่อกี้แหละให้เพื่ออะไรทำไมต้องกำหนด เพื่อให้หลายๆคนที่มาอ่านคนอื่นอาจจะไม่ใช่เรา อาจจะเป็นคนอื่นที่เอาการทดลองเราไปทำนะคะถ้าอ่านการทดลองนี้ปุ๊บก็เข้าใจตรงกันว่าอ๋อถ้าเราพูดถึง ถ้าเราพูดถึงก้อนหินต้องเป็นก้อนหินอันนี้ถ้าเราพูดถึงอุณหภูมิพูดถึงน้ำเย็นต้องเป็นน้ำเย็นแบบนี้ อย่างนี้นึกออกไหมคะไม่เพราะว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่นน้ำเย็น น้ำเย็นของคนเราเย็นเท่ากันไหมไม่เท่าเนอะใส่น้ำแข็ง1ก้อนก็เย็นไหมคะเย็น2ก้อนก็เย็นไหมเย็น3ก้อนก็เย็นไหมเย็น4ก้อนเย็นไหมเย็นทุกแก้วเย็นหมดแต่เย็นเท่ากันไหมคะเย็นไม่เท่ากันเราจำเป็นจะต้องกำหนดไงกำหนดว่าไอ้ที่บอกว่าน้ำเย็นเนี่ย มันเย็นยังไงเย็นกี่องศา น้ำเท่าไหร่น้ำแข็งกี่ก้อนอย่างนี้เห็นไหมคะมันคือการกำหนดให้รู้ว่าอะไรเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างนี้ทุกคนจะได้เวลาทำจะได้ทำได้เหมือนกันแล้วก็เข้าใจตรงกันทุกครั้งนะคะ ต่อไป ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร และควบคุมตัวแปรอันนี้ มีความสำคัญไหมสำคัญมากเพราะเราจะต้องควบคุมตัวแปรในการทดลองทางวิทยาศาสตร์แน่นอนว่าหลักๆมีตัวแปรอะไรบ้าง 1. ตัวแปรต้น 2. ตัวแปรควบคุม 3. ตัวแปรตามถูกไหมคะถูกโอเคตัวแปรต้นคืออะไรตัวแปรต้นคือสาเหตุหรือสิ่งที่ทำให้มันเกิดผลหรือสิ่งที่เราต้องการทดลองนั่นแหละอันนี้คือตัวแปรต้น ตัวหลักเลยจะทดลองอะไรนั่นแหละคือตัวแปรต้นนะคะตัวแปรควบคุมอันที่สองคืออะไร ก็คือปัจจัยอื่นๆหลายๆอย่างรอบๆข้างอย่างเช่นจะทดลองปลูกต้นไม้สมมตินะ ต้องปลูกสัก 3-4 ต้นถูกไหม ตัวแปรควบคุมก็คืออะไรคะเราต้องควบคุมกระถางทุกกระถางให้เหมือนกัน ควบคุมอะไรอีกควบคุมปริมาณการรดน้ำให้เท่ากันเวลาในการรดน้ำไม่เท่ากัน จุดที่เอากระถางไปวางต้องโดนแดดเท่ากันประมาณอย่างนี้นี่คือต้องควบคุมให้มันเท่ากันเท่ากันเท่ากันทั้งหมดอย่างนี้เห็นไหมคะต่อไปตัวแปรตามตัวแปรตามก็คืออะไรก็คือผลจากไหนก็ผลของการทดลองตัวแปรต้นเมื่อกี้แหละก็คือตัวแปรตามนะคะ ชัดเจนขึ้นไหมชัดเจนขึ้นเนาะโอเคเก่งมาก ใครฟังครูจบ เยี่ยมหนูต้องฟังครูนะลูกครูสาพูดเนี่ยครูเหนื่อยเหนื่อยลูกหนูต้องฟังนะลูกนะ ต่อไป การทดลอง ทักษะการทดลองอันนี้คืออะไรคือการลงมือปฏิบัติเลยแล้วก็ทำซ้ำในขั้นตอนนั้นแหละเพื่อหาคำตอบจากสมมุติฐาน ก็คือเมื่อกี้ตั้งสมมติฐานแล้วเนอะกำหนดตัวแปรแล้วเนอะเราต้องทำการทดลอง เราก็ต้องทดลองโดยการทำไมคะเริ่มออกแบบก่อนเราจะมีการขั้นตอนวางแผนทดลองยังไงเตรียมอุปกรณ์อะไรยังไงกำหนดขั้นตอนยังไงดูว่ามันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรยังไงไหมนะคะแล้วจึงลงมือ ปฏิบัติการทดลองนะคะจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายคือบันทึกผล ทำได้ครบ3ขั้นตอนของการทดลองคือ 1. ออกแบบก่อน 2. ลงมือปฏิบัติ 3. บันทึกผลทำค่อยๆทำอย่างเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนบันทึกผลก็จดข้อมูลที่ได้จากการทดลองที่ผ่านการสังเกตการดูการวัดอื่นๆมาจดให้ครบ เห็นไหมคะยากไหมไม่ยากต่อไปทักษะที่3ทักษะการตีความหมายข้อมูลและการลงข้อมูลก็คือการวิเคราะห์เราต้องรู้จักการแปลความหมายต้องรู้จักการบรรยายลักษณะและก็สมบัติของข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเอามาตีความเอามา ทำเป็นข้อมูลที่บางครั้งอาจจะต้องมีทักษะหลายๆทักษะในการ เอามานำมาร่วมในกระบวนการนี้เพื่อคิด เพื่อวิเคราะห์นะคะเพื่อสรุปความสัมพันธ์ของข้อมูลนะสรุปประเด็นสำคัญของข้อมูลที่ได้จากการทดลองหรือการศึกษาให้ครบ ทักษะนี้ถือเป็นทักษะสุดท้ายและเป็นทักษะที่ สำคัญจริงๆเพราะว่าถ้าทำมาทุกอย่างอย่างดีเชียวแต่เราไม่มีทักษะสุดท้ายผลจะเป็นยังไงคะ ผลที่เราสรุปมาก็จะออกมาที่ไม่ถูกต้อง ถูกไหม ทีนี้ เมื่อกี้ ผ่านไปแล้ว20 นาทีนะคะ นักเรียนน่าที่จะต้องทบทวนที่ครูพูดให้เมื่อกี้อย่างชัดเจนแล้วถูกไหม ถ้านักเรียนฟังไม่ทันนักเรียนสามารถ ฟังซ้ำได้นะคะกดได้หลายๆรอบเพลแล้วเพลอีกครูไม่โกรธครูสาบานครูไม่โกรธเลยนะคะจริงๆดูได้หลายๆครั้งนะคะและเดี๋ยวเวลานักเรียนกลับมาเจอกับครูที่โรงเรียนหนูจะได้ มีความรู้มากพอที่จะมาสอบ นะโอเคอ้าว ทีนี้ งานที่จะสั่งวันนี้นะคะขอสั่งงาน1ชิ้น เป็นงานง่ายๆและงานไม่ยากค่ะลูกถ้าหนูฟังคลิปจากครูเนี่ยหนูงานไม่ยากงานไม่ยากแน่ๆให้นักเรียนเอาฟังนะครูจะทำอะไรวันนี้ ให้ทำง่ายๆให้นักเรียนเขียนบอกครูมาทีว่า13ทักษะ นะคะ13ทักษะ ให้นักเรียนเขียนมา สัก ให้นักเรียนเขียนมาสัก เลือกมาสักอย่างนี้เลือกมา2ทักษะ เลือกทักษะขั้นพื้นฐานมา1ทักษะเลือกทักษะขั้นบูรณาการมา1ทักษะเลือกยังไงเลือกทักษะที่เราเรียนแล้วเราเข้าใจมากที่สุดนะคะเขียนมาบอกครูว่าทักษะกระบวนการขั้นพื้นฐานที่หนูเรียนแล้วเข้าใจมากที่สุดคือ ทักษะจุดๆๆเพราะจุดๆๆก็เขียนมา 2ทักษะกระบวนการขั้นบูรณาการที่หนูเข้าใจมากที่สุดคือ 1ทักษะนี่เพราะอะไร เพราะบางคนอาจจะชอบแต่ละทักษะไม่เหมือนกันเราอาจจะรู้สึกสนใจทักษะการสังเกตทักษะการคำนวณเพราะชอบคำนวณ ทักษะการทดลองเพราะชอบปฏิบัติทักษะการสรุปเพราะชอบการรวบรวมข้อมูลประมาณอย่างนี้นะคะนักเรียนเขียนบอกครูปทีว่าเรียนมาเนี่ย ทักษะขั้นพื้นฐานชอบทักษะอะไรมากที่สุดและทักษะขั้นบูรณาการชอบอะไรมากที่สุดนะคะอ่ะวันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะและเดี๋ยวส่งงานครูด้วยนะคะงานเก่าด้วยนะคะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะงานใหม่ก็ส่งด้วยนะคะงานคุณครูใดก็ส่งด้วยเช่นกันนะคะโอเคหวังว่าเข้าใจกันแล้วนะคะงั้นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย